นายวิลาสเฉลยศาสตร์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคาร หรือ MEA Energy Awards สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคาร สร้างแรงจูงใจในการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่มมาตรฐานการใช้พลังงานที่เหมาะสมนะคะ ทั้งนี้มาตรฐานอาคารประหยัดพลังงานที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน จะได้รับมอบรางวัลตราสัญลักษณ์ MEA Energy Awards ภายใต้แนวคิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพอากาศได้มาตรฐาน ซึ่งจะได้รับส่วนลดค่าบริการสูงสุด สามหมื่น บาท จากบริการล้างเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน การติดตั้ง อี วี Charger และบริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า รวมทั้งมีสิทธิ์ขอรับเงินสนับสนุนการลงทุน ปรับปรุงการใช้พลังงานในอาคารให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ตามเงื่อนไขที่กำหนด คิดเป็นวงเงินโครงการรวม สิบห้า ล้านบาทค่ะ โดยในช่วง หก ปีที่ผ่านมาก็สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้ารวมมูลค่า สี่สิบหกจุดสามสาม ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท แล้วก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ตันค่ะ
ใน สองสาม ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเรามีการเสริมมาตรการในการประเมินคุณภาพอากาศนะครับ ไอ เอ คิว ดูว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ในอาคารเป็นยังไง ไม่ใช่เราประหยัดพลังงานจนคุณภาพอากาศไม่ดีนะครับ ความชื้นของอากาศเอ่ยนะครับ เรื่องของ ชีวิตคุณภาพชีวิตที่อยู่ในอาคาร ต้องอยู่ใน comfort zone ด้วย อาคารที่อยู่ในพอร์ตเราที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะห้าร้อยกว่าแห่งแล้วนะครับ ที่เข้ามามาร่วมในโครงการ MEA Energy Award วันนี้นะครับ MEA Energy Award สองพันยี่สิบสาม มีอีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าแห่งเป็นกลุ่มร้านกาแฟนะฮะที่เราไปดูมาเราไปไปเเชิญชวนมา ก็จะเสริม ทำให้การจัดการพลังงานในกลุ่มอาคารต่างๆ ขยับไปเรื่อยนะฮะ จน คาดว่าจะทำให้ครบทุกกลุ่มนะฮะที่ที่เป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าของ MEA นะครับ ก็จะทำให้ ผู้คนที่เข้าไปใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนะฮะ Green Society นะครับให้กับประเทศด้วย
นอกจากนี้นะคะ MEA Energy Awards สองพันยี่สิบสาม ได้เปิดรับสมัครกลุ่มอาคารเป้าหมายรวม เก้า ประเภท ได้แก่โรงพยาบาล โรงแรม สำนักงาน ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า ไฮเปอร์มาร์เก็ต มหาวิทยาลัย โรงเรียน ร้านค้าขนาดเล็ก ร้านสะดวกซื้อ และร้านกาแฟ สำหรับอาคารที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการก็สมัครกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทางเว็บไซต์ เอ็ม อี เอ Energy Awards dot info รับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งในเขตพื้นที่ให้บริการของ MEA ก็คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ โดยเริ่มดำเนินโครงการในเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ